Hey guys วันนี้เราจะมาส่องชีวิตแรปเปอร์พ่อลูกดก NBA YoungBoy
เคนทรล ดิชอน กอร์เดน หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อในวงการ NBA YoungBoy หรือ YoungBoy Never Broke Again เขาเป็นแรปเปอร์ชาวอเมริกันในช่วงปี 2015 ถึง 2017 โกลเด้นได้ปล่อยมิกซ์เทปอิสระ 8 ชุด และได้รับความนิยมในระดับภูมิภาคจากผลงานของเขา ต่อมาในปีเดียวกัน เขาได้เซ็นสัญญากับ Atlantic Records และ Artist Partner Group ซึ่งปล่อยซิงเกิล Untouchable และ No Smoke ซึ่งกลายเป็นผลงานแรกของเขาที่ได้เข้าสู่ชาร์ต Billboard Hot 100 ในเดือนมกราคมของปีถัดมา ซิงเกิล Outside Today ของเขาได้กลายเป็นเพลงแรกที่ขึ้นถึงอันดับท็อป 40 บนชาร์ต และได้รับการรับรองระดับแพลตินัม 4 เท่า โดย Recording Industry Association of America หรือ RIAA เพลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่กระแสหลักของเขา และยังเป็นซิงเกิลนำของอัลบั้มสตูดิโอเปิดตัวของเขาที่ชื่อว่า Until Death Call My Name ปี 2018 ซึ่งขึ้นถึงอันดับ 7 บนชาร์ต US Billboard 200 ซิงเกิลของเขาในปี 2019 ที่ชื่อว่า Bandit ร่วมกับ Juice WRLD กลายเป็นเพลงแรกของเขาที่ขึ้นถึงอันดับท็อป 10 ของชาร์ต Billboard Hot 100 ในสัปดาห์ถัดมา เขาได้ปล่อยมิกซ์เทปเชิงพาณิชย์ All Young Boy 2 ซึ่งเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งบน Billboard 200 และได้รับการรับรองระดับทองจาก RIAA สำหรับทุกแทร็กในอัลบั้มนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อย 38 Baby 2 อัลบั้มสตูดิโอชุดที่ 2 ปี 2020 ซึ่งทำให้โกลเด้นกลายเป็นศิลปินฮิปฮอปลำดับที่ 2 ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ต Billboard 200 ถึง 3 ครั้งภายในปีเดียว อัลบั้มที่ 3 ของเขา Sincerely Kentrell 2021 ปล่อยออกมาในช่วงที่เขาถูกคุมขัง และก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตอีกเช่นกัน กลายเป็นโปรเจกต์ลำดับที่ 3 ต่อจาก Me Against the World ของ Tupac Shakur และ I Am Not a Human Being ของ Lil Wayne ที่ศิลปินที่อยู่ในเรือนจำจะสามารถทำได้ อัลบั้มที่ 4 ของเขา The Last Slamito ขึ้นถึงอันดับ 2 บนชาร์ต และเป็นอัลบั้มสุดท้ายของเขาที่ทำกับค่าย Atlantic ต่อมา Golden ได้เซ็นสัญญากับ Motown เพื่อปล่อยอัลบั้มชุดที่ 5 และ 6 ของเขา คือ I Rest My Case และ Don't Try This at Home ทั้งคู่ปล่อยมาในปี 2023 ซึ่งทั้งสองอัลบั้มต่างก็ขึ้นสู่ท็อป 10 ของ Billboard 200 แม้ว่าจะได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบเป็นอย่างมาก Golden ก็ยังมียอดขายมากกว่า 85 ล้านก๊อปปี้ดิจิทัลในสหรัฐ ซึ่งทำให้เขาเป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้รับการรับรองสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา และเขาก็ยังมียอดวิวบนช่อง YouTube มากกว่า 15,000 ล้านวิว ซึ่งจัดให้เขาเป็นหนึ่งในแรปเปอร์ที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดบน YouTube และเขาก็ยังเป็นศิลปินอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Billboard ที่มีเพลงฮิตติดชาร์ต Billboard Hot 100 ถึง 100 เพลง ขณะเดียวกันก็เป็นแรปเปอร์ที่มีอัลบั้มได้รับการรับรองระดับแพลตินัมจาก RIAA มากที่สุด ระหว่างปี 2015 ถึง 2025 Golden ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล BET Hip Hop Award ถึง 3 ครั้ง และรางวัล Grammy Award อีก 1 ครั้ง รวมถึงได้รับรางวัล ASCAP Rhythm and Soul Music Award 1 รางวัล และ BMI R&B Hip Hop Award อีก 1 รางวัล ในปี 2015 Golden ได้ก่อตั้งค่ายเพลงของตนเอง ชื่อว่า Never Broke Again ซึ่งเขาก็ได้เซ็นสัญญากับศิลปินอย่าง No Cap และ Quando Rondo ไว้ในสังกัด ต่อไปเราจะมาดูชีวิตของ NBA YoungBoy ก่อนที่เขาจะดังนะคะ ชื่อเต็มของเขาก็คือ Kentrell Deshaun Golden เกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลา ปีคศ 1999 ที่เมืองแบตันรูส ลุยเซียนา เป็นบุตรของเชอรอนดา กอร์เดน และเจฟฟรีย์ สเตเดน เขาเคยเกิดอุบัติเหตุคอหักขณะที่เล่นมวยปล้ำกับเพื่อนตอนที่เขายังเป็นเด็ก โดยอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นทำให้เขาจะต้องใส่เฝือกคอแบบล็อกหัว จนกว่ากระดูกสันหลังของเขาจะหายดี ซึ่งเฝือกนี้ก็ทำให้เขามีแผลเป็นบนหน้าผาก กอร์เดนเติบโตมาภายใต้การเลี้ยงดูของคุณยายเอลิส โกลเดนเป็นหลัก เนื่องจากว่าพ่อของเขาถูกตัดสินมีโทษจำคุกถึง 55 ปี และเขาก็ได้ลาออกจากโรงเรียนมัธยมในช่วงเกรด 9 และในขณะที่ถูกคุมขังอยู่ในสถานพินิจของเยาวชนในข้อหาลักทรัพย์ เขาก็ได้เริ่มเขียนเพลงสำหรับโปรเจกต์เปิดตัวของเขา หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัว คุณยายของเขาก็ได้เสียชีวิตลงกระทันหันด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในปี 2010 และเขาก็ได้ถูกส่งตัวไปยังบ้านพักที่เป็นกลุ่ม ซึ่งเขาเคยเล่าว่าเขาได้ถูกทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นแรปเปอร์จากเบตันรูชเช่นกัน ที่ชื่อว่า OG3 Never Broke Again ทั้งสองคนได้เริ่มก่ออาชญากรรมร่วมกัน เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเช่าสตูดิโอเพื่อที่จะอัดเสียง ครอบครัวและความสัมพันธ์ ในวัย 25 ปี กอร์เดนก็ได้เป็นพ่อของลูกที่ได้รับการยืนยันแล้วจำนวน 10 คน กับผู้หญิง 7 คน มีข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่า เขาอาจจะมีลูกเพิ่มอีก 2 คน กับผู้หญิงอีก 2 คน ในเดือนกรกฎาคมปี 2016 แฟนสาวในขณะนั้นของเขา ที่ชื่อว่านิชา เคลเลอร์ ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกของเขาที่ชื่อว่าเคเดน ในเดือนเดียวกันนั้นเอง สตาร์ดีจานี่ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่สองที่ชื่อว่าแคมรอน ซึ่งในปี 2018 มีการเปิดเผยว่าโกลเด้นไม่ใช่พ่อโดยสายเลือดของแคมรอน อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงเลี้ยงดูแคมรอนต่อไป ทริเนีย เลิฟเลสให้กำเนิดลูกชายคนที่ 3 ของเขาที่ชื่อว่าเทลิน ในเดือนมีนาคมปี 2017 และในเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกัน ดีจานี่ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่ 4 ของเขา ชื่อว่าคามิรี ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 เจเนีย มิเชล ได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่ 5 ของเขา ชื่อว่า Cassie หลังจากที่เธอเคยคบหากับกอร์เดนแบบคบคบเลิกเลิกมาตั้งแต่ปี 2017 กอร์เดนและเคลเลอร์มีลูกด้วยกันคนที่สอง 4 ปีหลังจากที่มีลูกชายคนแรกด้วยกัน ลูกสาวคนแรกของเขา อามานีเกิดในเดือนมิถุนายน ปี 2020 และในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนั้น เรีย ซิมโมน ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สองของเขาที่ชื่อว่า โคดี้ คาพรี ในเดือนสิงหาคมของปีนั้น เจสลีน มิเชล เฮย์ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สามของเขาที่ชื่อว่า อลิส ซึ่งได้ตั้งชื่อตามคุณยายที่ล่วงลับของเขาไปแล้ว ต่อมาในเดือนกันยายนปี 2022 เขาและเฮย์ได้ต้อนรับลูกคนที่สองของทั้งคู่ และเป็นลูกชายคนที่ 7 ของโกลเด้น ชื่อว่า คาลิเมนซาทรู ซึ่งได้ตั้งชื่อตามปีเตอร์คลิเมนซาจากภาพยนตร์ The Godfather ลูกชายสองคนของเขา เคเดนและ Cassie ได้ปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลง Cassie Talk ในเดือนตุลาคมปี 2021 หลังจากได้รับการปล่อยตัวจากการกักบริเวณในบ้านที่แบตันรูช กอลเด้นได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองมิลคริก รัฐยูทาห์ในเขตซอลต์เลคเคาน์ตี้พร้อมกับแฟนสาวในขณะนั้น เจสลีน มิเชลเฮย์ เมื่อวันที่ 7 มกราคมปี 2023 กอร์เดนได้แต่งงานกับเฮย์สและยังอยู่ภายใต้การกักบริเวณในบ้าน ในช่วงปลายปี 2023 กอร์เดนได้ซื้อบ้านหลังใหม่ในเมืองฮันส์วิลล์ รัฐยูทาห์บนพื้นที่หลายเอเคอร์ ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อว่า Grave Digger Mountain ในเดือนมีนาคมปี 2024 มีการเปิดเผยว่ากอร์เดนได้ประกาศขายบ้านในมิลครีกโดยตั้งราคาไว้ที่ 5.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะประกาศขายไปแล้ว เขาก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำในเดือนเมษายน ประวัติการเข้าคุกข้อหาครอบครองอาวุธปืนในฐานะผู้ต้องโทษคดีอาญา ในเดือนกันยายนปี 2020 กอร์เดนได้ถูกจับกุมที่เมืองเบตันรูช รัฐลุยเซียนา ขณะที่กำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ซึ่งในที่เกิดเหตุมีการพบอาวุธปืนหลายกระบอก เนื่องจากว่าเขาเคยมีประวัติต้องโทษคดีอาญามาก่อน การครอบครองอาวุธปืนจึงถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เขาถูกฟ้องร้องภายใต้ข้อหาครอบครองอาวุธปืนในระดับรัฐบาลกลาง ต่อมาในปี 2024 เขาได้ให้การรับสารภาพต่อข้อหาเหล่านี้ และถูกศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลา 23 เดือน ตามด้วยการคุมความประพฤติเป็นเวลา 5 ปี และปรับเงินเป็นจำนวน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ เดือนเมษายนปี 2024 ขณะที่เขาถูกกักบริเวณภายในบ้านในรัฐยูทาห์ กอร์เดนก็ถูกจับกุมอีกครั้งในข้อหาดำเนินการจัดตั้งขบวนการฉ้อโกงใบสั่งยา โดยเขาได้ถูกตั้งข้อหา 63 กระทง รวมถึงข้อหาปลอมแปลงเอกสาร และดำเนินธุรกิจร้านขายยาโดยผิดกฎหมาย ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ปี 2024 เขาได้ให้การรับสารภาพในหลายข้อหา และถูกปรับเป็นเงินจำนวน 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ไม่ได้รับโทษจำคุกใดๆ ในเดือนพฤษภาคมปี 2025 ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้การอภัยโทษแบบเต็มรูปแบบกับกอร์เดน ซึ่งรวมถึงการยกเลิกเงื่อนไขการควบคุมความประพฤติทั้งหมด และลบประวัติอาชญากรรม
หลังจากที่ได้รับอิสระแล้ว เขาก็ได้ประกาศตารางทัวร์คอนเสิร์ตออกมาที่ชื่อว่า มาซ่าทัวร์ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับแรปเปอร์พ่อลูกดกคนนี้ ก็คงต้องคอยติดตามดูกันนะคะว่า เขาจะปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมา หรือจะมีลูกเพิ่ม อันไหนมันจะออกมาเร็วกว่ากัน
ถ้าใครชอบฟังเรื่องดราม่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามวิดีโอของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย